ทุกคนวันนี้พี่แจ๊สจะพามาล่าท้าผีกัน และบอกเลยนะคะว่าผีรอบนี้คือผีไทยด้วย พวกเราสองคนเนี่ยจะต้องทำภารกิจบางอย่างเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ วันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยกดไลค์และไปดูกันเลย พี่สวย
อุ้ยว่าไงพี่แจ๊ด
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่า
อุ้ยไม่รู้ว่ามืดไปหมดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยมีผีนางรำด้วยอะไรตกใจอะไร
เสียงเท้าใครอ่ะ
เท้าฉันเอง <laughs> ฉันเท้าใหญ่ฉันว่านะเราต้องเดินตามไปทางนี้แน่เลยเนี่ย
เอาเหรอ ฮะ อ๋ออ๋อมันมีไฟอยู่ทางเดียวเนาะ
เรือนละครศรีวัฒนา
โอ้ my god
อุ้ยพี่สวยกลัวพี่สวยพี่สวยนำดิ
อุ้ย ไม่นำไม่นำไม่นำอุ้ยแต่เสียงเท้ามันดูแบบเหมือนหลายคนเนาะแจ๊ดอย่า
อุ้ย เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟกด
เปิดได้ด้วยเหรอ
F F
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อุ้ยสารอุ้ยไม่ใช่โกรธนี่ว่า
อุ้ย ไม่ใช่เจดีไซน์
เอาเหรอโอเคแค่เจดีเนาะ
เออเหมือนอันนี้ไงวันสงกรานต์
อุ้ยพี่สวยพี่สวยนำดิ
เอ้ยอุ้ยแต่น่ากลัวมากอย่าหันมาเดินอย่างเดียวเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
<laughs> พี่สวยก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะพี่สวยยืนแถวคู่บ้านหน่อยเร็ว
ไหน
เออหันหน้ามา
ยิ้มเหรอจะถ่ายรูปเหรอ
ไม่น่ากลัวไปดีกว่า
ยิ้ม ชีส โอ้ my god
บอกให้เปิดอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ตกใจหมดเราต้องไปตรงเนี้ยเอาไงอ่ะ
ไปได้เหรอ
ไปได้ไปได้
ได้ไงอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันบอกให้ตัดเทป
ไปไม่ได้ อ๋อ
นี่ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้ว
โอเคโอเค
โอ้
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ no บอกพี่บาสพูดอ่ะ
เออ ลาดบูธค่ะ
เอออันเนี้ยสองอันเนี้ยเป็นวิญญาณสีแดงเลสโซกับบูโซ
ไหน อ่า
เราต้องเดินตามตรงนี้ไปเพื่อจะไปเอาวิญญาณแดงกับวิญญาณน้ำเงินมาใส่
ตอนนี้เราอยู่ตรงสีขาวใช่ไหมตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่งั้นเราก็ต้องไปทางนี้เพื่อจะไป น้ำเงินเหรอ
เอาไหนเอาไหนก่อน
เนี่ย
เธอจำทางหรือยัง
จำแล้วจะยังไม่จำเราเล่นตรงเลี้ยวขึ้นลงไปได้ละ
โอเคโอเคโอเค
เอาทำไม
อุ้ยมันมีให้วิ่งนะแต่ว่ามันมี stamina ด้วยมีค่าพลังอ่ะ
เออ บอกให้หาวิญญาณว่ะ
อุ้ยเธอเปิดไฟฉายก่อนเปิดไฟฉายก่อนเปิดไฟฉายก่อนฉันไม่ไหว
เปิดอยู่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 อันนี้นี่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 พี่เสือทำมาปลอดภัย
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ลงไปข้างล่าง
ฉันตามอยู่ฉันตามอยู่ติดติดเลยล่ะใช่หรือเปล่ามันต้องเดินสุดไม่ใช่เหรอแจ๊ด
ลง หรอมันไม่ต้องสุดไม่ใช่หรอ
โอ้ มันต้องสุดมันต้องสุดมันต้องโอ๊ย นึกว่าคนดูดไม่รู้
อะไร
มันต้องสุดแล้วเลี้ยวขวา
อ่ะแล้วไงต่อ แล้วก็ลง
แล้วก็ตรงตรงอย่างเดียว
แล้วก็ลงเลยปะ
ตรงแล้วก็ค่อยๆเลี้ยวขวา
ลงไหม
ไม่รู้อะเฮ้ย
นี่แหละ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 
ใช่เหรอ
ใช่ พี่สวยเร็วพี่สวยเร็วดิ
เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ยอุ้ยเออเออเห็นขาวๆอยู่ขาวอยู่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ขาวๆนั่นคือนี่คือแผนที่อุ้ยนี่ไงอุ้ยอุ้ยตกใจ
อุ้ย ผีผีอุ้ย ไหนผี
พระ
อ๋อ
พระ
เฮ้ยตกใจหมด
แล้วหลงเจ๊มานอนอะไรตรงนี้น่ะเอาก่อน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
โอเคได้แล้วเหลือเลสเหลือเลสไปแล้วพี่เต๋อนำพี่เต๋อนำเร็ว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 
โอเคนำอะไรล่ะไม่นำ
นำหน่อยนำหน่อย
ฉันไม่กล้าไม่เอาฉันกลัวฉันจะฉันช็อกอ่ะเดี๋ยวฉันเป็นคนนำเองโอเคโอเค
โอเคได้บูฉันนำเราเลสเธอนำขวาปะ
เราเข้ามาทางไหนวะเออทางขวาเลย
ขวานี่เออนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นแสงเห็นแสงสว่าง
โอเค ใช่เอาบูใส่นี่แน่ต่อไปเหลือ
โอ้ ไปยัง เหลือเรด
เอ้าอ๋อต้องกดใส่ก่อนนี่ใส่ก่อน
เอออู้วิญญาณเออ
นี
โอเคสารพระภูมิลุกเป็นไฟละ
่ มาพี่สวยเลส มาจำหน่อยเร็ว
โอเคแดงเนาะ แดงเราต้องตรงขึ้นไปตรงขึ้นไปเสร็จปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาลงมาอูยากจังวะ
เออ เลี้ยวขวาลงมาเราขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ลง
เอาขวาลงมาแล้วก็ขวาอีกรอบนึงค่ะไม่ใช่ซ้ายค่ะ
เอาดิไปดู
ขวาหนึ่งโอเคปะ
ขวาหนึ่ง
ขวาหนึ่งแล้วก็สุดแล้วก็ขวาอีกหนึ่ง
เออขวาอีกหนึ่งยังไงล่ะขวา
โอเคขวาสองโอเค
โอเคขวาสอง
ขวาสอง แล้วก็สุด
แล้วก็
สุดมั้งถ้าไม่ผิดนะ
โอ้ ใช่สุดเลยสุดเลย
ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เนาะไปอีกเนาะ
ใช่มันอีกแถวนี้อีกแถวนึงมันต้องมีอีกรูนึงนะรูนั้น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 
โอเคโอเคนี่ขวาสามโอเคโอเค
เอ อขวาไหมขวาไหม
นี่ไงขวา
โอเคขวา
นี่ใช่ปะ
เฮ้ยใช่
นี่ไง
ไปเอาสิ
เออยังไงอะเธอมีป้ายอะไรแปะอยู่ด้วยมัน เอา อุ๊ยโอเค
ป้ายเหรอเป็นโน้ตอุ้ย
ยันเหรอเออ
วันเสาร์ที่11ตุลาคม2557ฉันได้เข้ามาตามหาน้องชายที่หายตัวไปแต่ทว่าฉันนั้นหลงทางอยู่ในนี้เหมือนกับว่าประตูทางเข้ามันได้หายไปตอนที่เราก้าวเท้าเข้ามาทุกคืนฉันได้ยินเสียงโหยหวนของสัตว์ปากใหญ่นี่ก็นานแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่ปลอบอกว่าคนที่มาพบกระดาษใบนี้จะออกไปได้ยาดา
ดูดิ อุ๊ย
อะไรไม่กล้าหันไม่กล้าหันไม่สวยไม่กล้าหันนะ
ยาดาอุ๊ย ไม่ไม่รู้
อะไร
หันไปดูให้หน่อย หันด้วยหน่อย
ไม่สวยหันดิ
อุ้ยฉันกลัวอุ้ยฉันกลัว
กลัวเหมือนกัน
ไป
อย่าดิ
ออกไปได้ออกไปได้แหละไป
โอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยโอ้
อุ้ย แล้วทำไมมันบอกแบบนี้อ่ะ
มาเลยใจคนอ่ะเธอนำกันสินำพี่เสือน้องนำ
ซ้ายรัวๆก่อนแล้วก็ซ้าย
เออแล้วตรงยาวๆตรงยาวตรงยาวเลย ไปไปไป
แล้ว ก็ซ้ายอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ไม่ตรงยาวตรงยาวเลยค่อยไปซ้ายตรงนู้น
โอเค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 
โอเค อย่าเบียดดิพี่เสืออย่าเบียดดิ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หลับตาเลยเมื่อกี้จะไม่กล้าดู
เธอก็หลับตาเธอก็หลับตา
จะไปไม่เก็บกลัว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรถ้าเห็นอะไรจะเห็นอะไรแบบๆขาวๆไม่รู้อะ
เขาเหมือนกันฉันหลับตาใส่วิญญาณใส่วิญญาณใส่วิญญาณไปใส่เร็ว
อ๋อ เออ เอา red zone ไปใส่ red zone red zone
โอ้โอ้ย โอ้
อุ้ย
โหไม่กลัวจะวายอ่ะ
โอ้
มันคือแล้วแหละ
ไหนมิทำไงต่อ
อู้เปิดไฟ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 โอเค
โอเค
อุ้ยพระ
อุ้ย เออพระพุทธรูปพระพุทธรูปเก่า
อุ้ยนี่อะไรอะไร
อุ้ยอุ้ย แดงวิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่รู้
นางรำเหรอ หรือพระ
หรอ
อู้
อุ้ยอะไรอ่ะ
เราต้องเก็บหุ่นไม้อันนี้หรอนี่ต้องจำอีกแล้วว่าแผนตามแผนที่อ่ะ
ใช่ปะ
นี่หาหุ่นไม้ให้ครบนำไปวางใส่ตำแหน่งที่วางห้องอยู่ตามแผนที่ที่บอก
อันนี้เราก็ต้องเอาไปอะสิอันนี้เราก็ต้องเอาไปด้วย
ใช่หนึ่งอัน
เอาไปสิ ไปหยิบดิ
หุ่นไม้จะมี3อันเหรอซ้ายโอ้โหซ้าย
ซ้ายขวาขวา
ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายไป
ทำยังไงวะเธอจำได้ใช่ปะ
จำได้ซ้ายนี่ เนาะ
เปิดไฟด้วยโอเค
ขวา
ในโอ่งไม่มีอะไรใช่ปะ
อุ้ยหุ่นอุ้ยพี่สวยพี่สวยไหนไม่รู้อะไร
อุ้ย อุ้ย อุ้ยยังไงยังไงพี่
พี่สวยกระสือ
อุ้ยไม่รู้
พี่สวยชนะพี่สวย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 
กลับมากลับมา
ทำไงมันไม่ตามโอ้
เธอมันไม่ตามแล้วอุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้อะ
กระสือเหรอ
แมงมุมไม่ใช่มันเหมือนแมงมุมเลยมันมีขาแมงมุมด้วยนะ
หรอไม่ใช่กระสือหรอ
ฉันเห็นตุ๊กตาตรงนู้นด้วย
ใช่แต่หยิบไม่ได้อ่ะเอาไป
นู้นอะ นู้นตรงนู้น ทางนี้ อุ้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาตุ๊กตาบาร์บี้ให้มันดู
อุ้ย เหรอ
ฉันต้องหยิบปะ
อุ้ย 9อันเลยเหรอเธอ
โอ้โห
มันมาแล้วใช่ไหมทางตัน
เอ๊ะ
มา
พี่เซ แต่ตัวยังจะอยู่ไหนจะอยู่ไหนอ๋อเราต้องไปทางนี้ก่อนเว้ยพอเราไปทางนี้ใช่ปะแล้วเราค่อยวิ่งกลับไปทางนู้น
โอ้โหเราวิ่งไหวเหรอวะ มาแล้ว
ไปไปไป
เข้าไป
ค่อยวิ่งค่อยวิ่งค่อยวิ่งบูทเอาบูทเอาเธอแต่มันยังไม่รีเลย
มันตามบ้าตามอยู่ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ตามแล้วเจไม่ตามแล้วเจไม่ตามแล้ว
เอานี่ก็ยากสิ เอา ยังไงล่ะทีนี้
มันยังไม่นี่เลยอ่ะมันยังไม่รีเลยอ่ะ
ฝั่งฉันอีกแล้วเหรอฉันเก็บฉันก็ต้องทางตันอีกแน่เลยอ่ะ เก็บแล้วหนึ่งตัว อุ้ยตกใจหมด
ฉันเองฉันเอง
<laughs> พี่เสือได้ลูก ไปทางนู้นพี่เสือไปทางนู้นไปทางนี้
ไม่เจอว่ะ เอ้ยหุ่นนี้รีแล้วเจ๊
อุ้ยมันหายเลย อะไรวะ
หรือมันกลัวแสง
ไม่กลัวนะ
จะเก็บมาสอง
มันมาทางฉันมาทางฉันฉันก็สอง
เป็นไงบ้าง
โอ้มันตามฉันอยู่ฉันหนีอยู่
เข้ามา โอเคเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มันไปหาเธอปะ
ไม่หายหายหายไม่มี
โอเค
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
ฉันจะอยู่ตรงริมขวาพยายามขึ้นมาให้ได้ฉันได้อันที่3แล้ว
ฉันได้อันที่สามเหมือนกัน
แล้วก็4แล้วแปลว่า7แล้ว แล้วก็ 8มาเรื่อยๆมาเรื่อยมาทางเจอจุดนู้นเลยก็ได้
เธอแล้วเธออยู่ไหนอ่ะ จุดทางไปใช่ไหม
ใช่
โอ๊ย
อุ้ย มันตามฉันมาว่ะ
ฉันจำไม่ได้
มันตามฉันมา
ชั้นสี่
อุ้ยอย่าตันนะอย่าตันนะอย่าตันนะขอร้องอย่าตันนะ โอเควนได้อยู่วนได้อยู่ โอ้
มันอยู่ไหนอ่ะ
มันตามฉันใหญ่เลย
ไปแล้วละมันไปแล้วไปแล้วหายไปแล้วนี่
หายแล้วเหรอโอเค
เออหายแล้วหายแล้ว
โอเคอันนี้
เอามา เอาเร็วๆหยิบ
9 ไป
ไม่ใช่ว่าฉันว่าต้องหยิบขยิบมันปะเธอ
หรอ ไม่วางได้
เพราะมันไม่มีเลขเก้าเลขอ่ะ
ฉันวางได้อันนี้6ไม่ฉันรวมของเธอเป็น9ไง
เธอมันมา
อู้ข้างหลังเหรอวิ่ง
มั้งโอเคโอเคหายได้หายได้ละหายละ
หยิบตัวหยิบตัวข้างหลัง
แจ๊ดอ๋อ
ไปแล้วโดน
โอ้มีโอ่งเขาได้ป้าโอ่งอ่ะโอ่งเขาได้ป้าโอ่งเขาไม่ได้
โอ้ทำไม่ได้โอ้ทำไม่ได้
โอ่งก็ไม่ได้ หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ที่สี่เธอมีเท่าไหร่
มี5พอดี9อันพอดี
เฮ้ย
อันนี้นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไงวางไงอะวาง
ตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ
โอ้ฉันโชว์ตุ๊กตาบาร์บี้รีบใส่แล้วรวมกัน
ครบยัง
ยัง
อ๋อไม่ใช่
อุ้ยอย่ามาตรงนี้ตกใจตุ๊กตา
โอเคโอเค
พอปะ
โอเค ยังนู่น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 
โอเค อุ้ยอีก2ตัว
ได้ได้ได้ขอฉันนี่ไงเนี่ย
โอเค
โอเค
โอ
โอเค้
ย
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
มันดับอุ้ย
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยอุ้ยตกใจด้วยแยกกัน
โอ้ย
อุ้ยน่ากลัว
ในที่สุดเราก็ผ่าน เธออาวุธอาวุธเธออาวุธ
โอ้ยเดี๋ยวอะไรอ้าปากไม่รู้อ่ะไหนอาวุธไหน
ไหน
ไม่ใช่อาวุธมันหัวประดับ
เอาเหรอ
อะไรอ้าปากอยู่ไม่รู้อ่ะโอ้มีเหล้าด้วย
ฉันไม่เห็นเลย
ดูเหล้ากัน
อืม เอาให้กินละคลายเครียด
เออเครียดแล้วน่ากินเลย
เธอนี่ลูกอะไรอ่ะอุ้ยลูกกระตาปะ
มันบอกให้ ไม่มันบอกว่าให้เราหาอุ้ยเออใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่จกตายนะใครแอบดูเนี่ย
เออ
บอกให้เราไฟ spirit head อ่ะนี่แน่เลย
แอบ
เนี่ย
Spirit Head คืออะไร
หัวนี่ไงหัววิญญาณอ่ะ
อุ้ย
น่ากลัว
หยิบสิ
หยิบแล้ว7อันเหรอ1อันละ
เหรอแล้วก็เปิดประตู
ตัวไหนเนี่ย
อุ้ย
วันนี้ต้องเอาต้นเอาอะไรมาวางปะไม่ใช่
โลงศพ
อุ้ยใครจะเข้าล่ะ
โลงศพ โอ้ย
ไม่ตัว
มันจะมีใครเรียกมาไหมเธอไปดูก่อนเธอเข้าไปก่อนเดี๋ยวฉันระวังหลังให้ฉันระวังหลังให้
ไม่ เออ
ฉันระวังหลังให้ อุ้ยเดี๋ยวนี่หน้ากากหน้ากากข้างหลังเออนี่
อันที่2
เก็บ
อ๋อฉันมีแล้วเก็บไม่ได้
ฉันมีแล้วโอเคฉันเก็บฉันเก็บฉันเก็บอ๋อเหรอ
ต้องไปวางไหนอะ
ไม่รู้ว่า
วางในโรงปะ
เข้าไปก่อน เปิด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 ไม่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 
โอเคพี่สวย อุ้ย
น่ากลัวปะ
อุ้ย น่ากลัวเกินอะ
เซนู้นอะไรอะไรอยู่ในไม่รู้ว่าแบบล้มๆอยู่อ่ะอุ้ย
น่าจะหัวป่ะแต่นี่แบบอุ้ยแกเล่นอย่างนี้เลยเหรอโหโขนอะ
อุ้ยหัวโขนอ่ะ
ไม่เอาได้ไหมอู เอาไปใส่ไหนวะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวปิดนะคะเดี๋ยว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 
<laughs>
อุ้ยเราถืออันนี้มาทำไมเนี่ย อุ้ย
อุ้ยหัวโขนเกินไปปะ
อุ้ยแจ๊ดหันรู้หลังหน่อยอะไรขยับปะ
ไม่
อุ้ยอย่าถืออันนี้ได้ปะไหว้ล่ะ ไหว้ล่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าแล้วเยี่ยวแตกแน่นอน
โอ๊ย
ไม่ขยับเนาะไม่ขยับเนาะโอเค กลัว
รอด้วยรอด้วย รอด้วยห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีไปไปห้องอื่นห้องอื่นห้องอื่นไปห้องนู้นไปห้องน้ำนู้นเออ
โอ้ มันวนมา มันวนมาจะร้องไห้แล้วอ่ะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เออ อุ้ยมันมืดปะ
มืดไฟเราไปแบบว่า
เราไม่ปิดไฟ
สั้นๆได้ปะ
เพลงเสียงเพลงเธอไปทางไหนดีล่ะ
ไม่รู้อ่ะดำดิ
มันมีแผนที่ให้ด้วย
ลงศพแล้วเหรอลองชิงหน้าลงดิเร็ว
เธอไม่
โอ้
ไม่มีอะไรเลยเจ๊เอา
โอเคไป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 
ลงว่างลงว่าง หัวอีกแล้วอ่ะ
มันอยู่ไม่ได้อ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเพลงไทยอ่ะ
ใช่ป้ะใช่ป้ะเหมือนว่า เจ๊เจ๊เอาไป ลองปิดที่เธอเราปิดสิปิดได้ปะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไปใส่ที่ไหนอ่ะหัว
เอามาปิดได้นะ
อ๋อห้องเก่าห้องแรกเราเลยปะ
หัวหมู เออใช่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 
ใส่ไหนวะ ใส่ตุ๊กตาปะไม่ใช่
เออเออรอด้วยสิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปกลับมาทางเดิมกลับมาทางเดิมกลับมาทางนี้นี่
เออ
มันมีทางไปอยู่เมื่อกี้
หรออ้วนอะไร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 ไม่รู้ไม่รู้
ซ้าย อะไรอ่ะ
ไม่รู้เสียงมันนางรำเลยอ่ะ
โอ๊ย อุ้ยใครปิดประตูอีเจ๊ อีเจ๊ เจ๊ปิดประตูทำไม
มันปิดได้เพื่อนปิดได้
โอ๊ย
อ๋อ
ปิดกระเป๋าด้วยสิ
โอเคลองก็แค่ลองดูก่อนไง
เออ
เออ มีนางรำแน่เลยอ่ะ
มันมีมันก็ต้องมีสิ
เรื่องคือหน้ากากทำอะไรอ่ะ
มันจะมาหลอกเราก็จะห้ามหลอกกันนะ
โอ้
อุ้ย
ฉันเก็บอีกไม่ได้อ่ะเธอเก็บได้เหรอ
เห็นอะไรไหมมันหลอกประตูไหน
โอ้โหโอ้โห
เห็นอะไรไหมน่ะ
โอ้ ยกลัว
ไม่ไม่มันเป็นหนังตะลุงหนังตะลุง
นั่นน่ะน่ากลัวอีกน่ากลัวเดิมอีก
หนังตะลุง ไปลองไปดูดิไปทางไหนแล้วไปทางนั้นมันให้ไปทางนั้น
เราก็ไปสิ อู้นี่ปะเอาหัวใจหัวใจ
อุ้ยอะไรอ่ะหัวใจ
กินไม่ได้อ่ะทำอะไรอ่ะ
เบอร์สองเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่สวยพี่สวยพี่สวยทางตันด้วย
อุ้ยมันสั่นมันสั่น
พี่สวยมาขวามือขวามือ
ไม่แสงเห็นแสงอะไรปะปิดไฟก่อน
พี่สวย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 
อุ้ยมันมาลำตัวอย่างนี้แล้ว
รำโชว์เขารำโชว์อ่ะ
กูจะทำหนักเอาเดียว
มันจะไปปะ
เปิดไฟสายใส่มันดิ เฮ้ย หรือว่ามันกลัวหูอันนี้หน้าเอาหน้าใส่หน้า
เหรอมันจะกลัวจริงเหรอเราไปดิ
ไม่รู้ว่า
พูดเพลงไทยทำไมอ่ะ
โอ้ย พี่แจ๊ส ไปไปเออล่อไปล่อไปมันตามเธอมันตามเธอล่อไปทางซ้ายอีกล่อไป
เฮ้ยโอเค อุ้ยมันกลัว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 
อุ้ย จีขำมากจีไม่ไปอ่ะ
เธอเอาไงฉันต้องพีชีพปะ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ ฉันอยากรู้ว่าไอ้นี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย
เธอ Spirit Head หัวแบบว่าหัววิญญาณ มันต้องทำอะไรสักอย่างแหละเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีแดงๆมีเธอเห็นแดงๆที่หน้ามันปะหรือเราต้องใส่หน้ามันวะ
เออหรือว่า เราไม่รู้ไง
เธอลองไหม
หรือมันต้องการหัวมันคืน
ฉันหลับตานะอ้า
อุ้ยว่าโดนกินเธอแล้วมันไม่หายมันจะต้องไปด้วยโอ้ย
โอ้
แชทโอ้หัวมันว่ะเธอว้า
อะไร เกิดอะไรขึ้นเล่าดิ
เธอทำให้มันย่อตัวลงแล้วมันก็มุดประตูมาหาฉันไง มันย่อลงมาพอมันกอนกัดเธอเสร็จมันตัวมันเตี้ยลงฟุบพอมันเตี้ยลงเสร็จปุ๊บมันกัดฉันเลย
น่ากลัวกว่าเดิมปะ
เออสิ
แล้วหัวทำอะไรได้วะใส่มันปะ
ไม่ใช่ เราต้องไปใส่ที่ไหนสักแห่งนี้แหละ
หรอ ยากอ่ะ มันหน้ามันไม่ใช่หรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่หน้ามันหน้ามัน โอ๊ยทำไมมันอยู่แบบนั้นน่ะ
โอ้
เธอหรือว่าห้องนั้นวะ
ใช่มันเฝ้าอยู่ซ้ายมาซ้ายซ้าย
โอ๊ยมันมา
จริงเหรอ
มันทำแล้วมันทำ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 ใส่แล้ว
โอ้ยนี่ไงหม้อ กดใส่กดใส่กดอีกดอีกดอี มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บเหรอ
เออ ใช่โอ๊ยมันโกรธมันโกรธเจ๊เราจะออกไงวะ
มันจะไปไงอะ
หรือว่าเราต้องคนละทางเหมือนเดิม
ไม่สวยไม่สวยไม่ได้
ว้าไปทางไหน ว้า มาเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรกว่าอะไรกว่ามันทำหน้าเราไปเพื่อน
ไม่ได้อย่าบัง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 
เลยสิ
อย่ากินเพื่อนฉันกินเพื่อนอย่าบังดิอย่าบังไม่ได้ไม่ได
เอาเธอเป็นที่เดียวเธอไม่
้
ทำเธอนะ
ไม่ได้
ว้า
ไม่ได้ไม่ได้
ยรอดแล้วเราโอ้ยเอานางรำด้วยกัน เฮ้ย เขาวิ่งติดกำแพงกี่เดียว ฉันหลับตาฉันไม่ติดกำแพงเลยอ่ะ
แล้วหลับตาทำไม
ฉันกลัว ฉันกลัว ฉันไม่ไหวอ่ะอันนี้เล่นดีปะเนี่ย
จะบอกว่า ไม่ดี1/6แล้วไปให้6อันไปคนละอันไปดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แต่เข้าเปลี่ยนตัวได้โอเค วันนี้นี่อันนี้มีห้องหนึ่งเห็นปะด้านเนี้ย
แป๊บนึง
โอ้หายใจ นี่อันหนึ่งเนี่ยหนึ่ง
ไหน
นี่
ไหน โอเค
หาทางไปหาทางไป
ทางมาอยู่ทางนู้นไปทางนี้ไปทางนี้
กูทำไม่อยากเดินเร็วหุ่นเยอะ อันนี้ไม่สวยแล้ว
เธออันนั้นใช่ปะ
เออ มันอยู่ไหนมันอยู่ที่ไหนวะ
เออมาอยู่ขวา ไปซ้ายซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเธอไป
ซ้าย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  ซ้ายหน้าซ้ายหน้า
มันอยู่ห้องอยู่ไหนห้องอยู่นั้นอ่ะ
นี่ฟักทองฟักทอง
อ๋อมันอยู่นั่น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 มันอยู่ห้องนั้น
ไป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 
แล้วเธอจำห้องที่ใส่ได้เหรอ
นี่ไง อันนี้3โอเคเมื่อกี้เธอใส่ใช่ปะ
ว้าย
ก็หลังใส่เลยใส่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 ก่อนเลยใส่ก่อนใส่ใส่ไป ไม่อย่าหยุดอย่าหยุด ศพอะไรต่อไปศพอะไรต่อไป
ใส่ไม่ได้ อ่ะ
ศพอะไรต่อไป
มันต้องมีคนล่อด้วย
ฉัน ใช่งั้นเธอใส่ได้ไหมล่ะฉันรอให้
ได้ฉันทำได้ ฉันมั่นใจฉันจำทางได้อยู่มั้ง
เรื่องมันตามฉันมา มันเอามันหายแล้วมันหายแล้ว สามมันเองอ่ะ
ฉันหาไม่เจอ
ฉันอยู่ห้องหุ่นเธออยู่ไหน
ฉันหาหัวกะโหลกอยู่
โกรูปปั้นมันเดินจังเลยไม่กล้าเข้าห้องนี้เลยอ่ะ
ก็อยู่ห้องนี้ใช่ไหม
นี่อยู่ห้องหุ่น
เออ แพท ฉันอยู่ห้องหัวตรงนี้ไงนี่นี่นี่
อะไรเพื่อน เพื่อนไหนไหนหุ่นนะโอ้ยตกใจหมดฉันได้หนึ่งอันละหล่อนได้ยัง
นี่นี่ นี่นี่ จะได้หนึ่งอันเหมือนกัน
เมื่อกี้ใส่3 4 5โอเค
ทางไหน
นี่นี่นี่ นี่นี่ ข้างอุ้ยมันอยู่เราต้องข้างเราจะเลี้ยวซ้าย ไหวปะ ใส่วิ่งไงนะ
โอเคโอเค
มันมีทางจุกได้ตรงนู้นไป มายังมายังมาแล้วใส่วิ่งใส่วิ่ง
ไม่รู้
ไม่รอ
ไม่รู้
อันนี้4
เอาใส่บ้าง มันเจ็บมันเจ็บวิ่งเลยเหรอวิ่งเลยเหรอ
โอเค วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลย
ห้าเมื่อกี้ฉันใส่ห้าแล้ว
โอเค อันนี้เอา6 6
กลับไปทางเดิม ทางนั้นก็ไปได้เนี่ย
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
ทางนั้นก็ไปได้ ไม่ได้ไม่ได้มันหายแล้วมันหายแล้วมันหายไปเลย
โอเค อันสุดท้ายโอเค
เร็วเร็ว
อันนี้6
เร็ว
อันสุดท้ายหาดิสวยสวยสวย
มันมามันมาอย่าเพิ่งเอาไป
ไม่มองไม่มองใส่วิ่งใส่วิ่ง
อย่าเพิ่ง เออมันตาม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 จะไปอีกทางนึงพี่ทางนึง
ไปหาหัวมา หาหัวมา
นี่โอเคโอเค
หาหัวมา
โอเค
หาหัวมากลัวกลัว
หาอยู่อยู่
กลัวกลัวกลัว กลัว
พยายามดอนดอนไม่หยุดดอนไม่หยุด
กลัว กลัว กลัว
เจอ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 
กลัวกลัว กลัว
ไป
กลัวกลัว
ไปทางนี้ไปไปมาทางนี้
เฮ้ย ไปหยุดแล้ว
เอาเลย
นี่นี่
เอามายังเอาหัวมาดิ
นี่ไงเอามาแล้ว เราจะวายตาย ที่เดิมอ่ะเพื่อนวิ่งไงนะ
ทางไหนอ่ะ เออ
อันที่7อันที่7อันที่7 1/7เนาะไม่ใช่9เนาะ
หรอ
ตอนแรกอ่ะ
เร็ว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 
ฮึบ โอเค
เออ
อ๋อจบแล้วโอ้ย
โอ้ my god ในที่สุดเราก็
โอ้ยด้วย
ปราบผีนางรำได้สำเร็จ
เขาบอกว่าเป็นเวอร์ชัน test beta เลยเนี่ยทำดีนะเนี่ยทำจนแบบไม่กล้าเล่นเลยอ่ะ
โอ้ยหลอนอ่ะเออถ้าว่าฉันแต่ขนาดไหนเนี่ย
โอ้
อุ้ยขนาดนี้ฉันยังน่ากลัวทำเลยล่ะบอกเลย
ยี่ นั่นแล้ว เราสองคนพี่สวยเราก็เอาปราบผีเรียบร้อยแล้
เย้
ว
ถ้าโดนผีนางรำ
อุ้ยใครอ่ะใครอ่ะ
ตกใจหมด
อุ้ย ใครอ่ะ
มาจากไหนล่ะ
ไม่รู้ไปเรากลับบ้านดีกว่าพี่สวยมา
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเจ๊